กลายเป็นเรื่องราวไฮไลท์ข่าวใหญ่ที่พลิกล็อกช็อกโผมากที่สุดของรอบรั้วปีศาจแดงในช่วงรอบวันที่ผ่านมากับประเด็นเรื่องการที่สโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดประกาศยืนยันแต่งตั้งโอมาเบอร์ราดาอดีตบุคลากรของเพื่อนร่วมเมืองเข้ามาดำรงตำแหน่ง CEO คนใหม่ต่อจากริชาร์ดอาร์โนโดยเวลานี้คือยังเป็นว่าที่อยู่นะครับแต่ก็ยืนยันแน่นอนแล้วเพราะสโมสรมีแถลงการออกมาเป็นที่เรียบร้อยเมื่อเรื่องราวมาลงเอยแบบนี้ก็แน่นอนว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์ความรู้สึกของแฟนบอลปีศาจแดงไม่ใช่น้อยๆเนื่องจากก่อนหน้านี้ชื่อในสื่อที่มีการกะเกงตัวกันมาตลอดมันไม่ได้มีชื่อของโอมาเบอร์ราดาแพร่งพรายหลุดออกมาจากหน้าสื่อแม้แต่นิดเดียวจริงๆโดยชื่อที่อยู่ในขอบข่ายมาตลอดก็คือพวกชองโคลดบองหรือพวกที่มีสายสัมพันธ์มาจากทางฝั่งของเซอร์จิมแรดคลิฟซะมากกว่าทว่าชื่อของโอมาเบอร์ราดาในทางฟุตบอลก็ไม่ใช่เป็นชื่อที่ no name อะไรแถมค่อนไปทางมีดีกรีสูงไม่ธรรมดาด้วยทำให้แฟนบอลปีศาจแดงเองก็ไม่ได้ติดขัดตะขิดตะขวงใจอะไรกับการเดินหมากครั้งนี้ของสโมสรสำหรับโอมาเบอร์ราดางานล่าสุดของเขาคือตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการฟุตบอลของซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปมีอายุทำงานในสังกัดของเรือใบสีฟ้ามายาวนาน 13 ปี อีกทั้งก่อนนั้นก็เคยทำงานในตำแหน่งหัวหน้าฝ่าย sponsorship ของบาร์เซโลนามาแล้ว โดยงานหลักๆในช่วงอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้คือเรื่องตลาดนักเตะ การเซ็นสัญญาผู้เล่น การประสานงานด้านต่างๆ ซึ่งนักเตะประเภทเรือธงที่สะท้อนถึงคุณภาพในการทำงานของโอมาเบอร์ราดาเป็นอย่างดีก็คือดิวเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ที่ดึงมาจากดอร์ทมุนด์เมื่อ 2 ปีก่อน ส่วนในด้านการสื่อสารจากข้อมูลระบุว่าโอมาเบอร์ราดาพูดได้คล่องแคล่วหลักๆ 4 ภาษาก็คืออังกฤษ สเปน ฝรั่งเศส และภาษาถิ่นคาตาลัน ถือเป็นอีกหนึ่งบุคลากรที่ประสบความสำเร็จตีคู่มากับชื่อของซิกิเบเกลิสไตน์ที่เป็นผู้อำนวยการฟุตบอลระดับคู่บุญบารมีของเป๊ป กวาร์ดิโอลาว่ากันว่าอีกหนึ่งผลงานชั้นเลิศของโอมาเบอร์ราดาก็คือ เขาอยู่เบื้องหลังการทำให้เรือใบสีฟ้าทะยานน่านน้ำการค้าไปทำกำไรจากรายได้ผลประกอบการระดับทุบสถิติเมื่อปีที่ผ่านมา โดยสื่อต่างประเทศรายงานว่า นี่คือบุคลากรที่ถูกชักนำเข้ามาสู่รอบรั้วปีศาจแดง ด้วยความเห็นชอบร่วมกันของทั้งตระกูลเกลเซอร์และก็เซอร์จิมแรดคลิฟส่วนหนึ่งก็เพราะโอมาเบอร์ราดามีความสามารถเป็นที่ประจักษ์ทั้งในด้านการจัดการภาคส่วนฟุตบอล ซึ่งเป็นความปรารถนาของกลุ่มทุนอินีออสและความสามารถเป็นที่ประจักษ์ในด้านของการตลาดเรื่องตัวเลข ซึ่งด้านนี้น่าจะถูกใจตระกูลเกลเซอร์ไม่ใช่น้อย ในแง่หนึ่งนั้นอาจมองว่านี่คือบุคลากรประเภทของมือสองที่หลุดลอยมาจากเพื่อนบ้านหลังคาสีฟ้า แต่ข้อเท็จจริงคือตามรายงานของสื่อต่างประเทศลงเหมือนกันหมดนะครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้พยายามเสนอเงินค่าตอบแทน และตำแหน่งงานให้กับโอมาเบอร์ราดาได้อยู่กับพวกเขาต่อไปแล้ว แต่ว่าเป็นทางโอมาเบอร์ราดาเองที่ตัดสินใจจะข้ามถนนจากฝั่งสีฟ้ามาร่วมงานกับฝั่งสีแดงของเมืองแมนเชสเตอร์ อ้างอิงจากเนื้อข่าวของ BBC ที่รายงานคำแถลงอำลาของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีต่อโอมาเบอร์ราดาว่าสโมสรเข้าใจการตัดสินใจของโอมาเบอร์ราดาที่ต้องการมองหาความท้าทายใหม่ๆในการทำงาน และการจากไปของเขาครั้งนี้เราล้วนขอบคุณและส่งความปรารถนาดีให้แก่เขา BBC ยังได้เพิ่มเติมด้วยว่า ในการโยกย้ายตำแหน่งงานครั้งนี้ ตัวของโอมาเบอร์ราดาเองก็รู้สึกกระอักกระอ่วนเนื่องจากประวัติศาสตร์ความเป็นอริกันของทั้งสองสโมสร ส่วนฝั่งของซิตี้นั้นพวกเขาก็ยังมั่นใจว่าการสูญเสียบุคลากรคนนี้ไปจะไม่กระทบกับโครงสร้างงานของพวกเขาที่เดินหน้าต่อได้ ภายใต้การกำกับของเฟรานโซเลโนประธานเจ้าหน้าที่บริหารคนปัจจุบัน นอกจากปฏิเสธงานกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วนั้น ยังมีบางแหล่งข่าวที่เผยได้ว่า ตัวของโอมาเบอร์ราดาเองก็ปฏิเสธงานจากบางสโมสรในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ที่ทำการทาบทามมา และก็อีกงานจากทีมอเมริกันฟุตบอลใน National Football League หรือ NFL ต้องยอมรับว่านี่คือการขยับตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ นักวิเคราะห์ต่างประเทศท่านหนึ่งที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์สายปีศาจแดง แสดงความคิดเห็นแบบเปรียบเปยว่า เมื่อมองว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูเป็นสโมสรที่มีแต่ความวุ่นวายล้มเหลวมากขนาดไหนทว่ากับการที่พวกเขายังสามารถสร้างแรงดึงดูดให้คนเก่งๆ ที่ได้รับการยอมรับจริงๆในวงการ ไปทำงานให้ในสภาพที่สโมสรเป็นเช่นนี้มาสะท้อนให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของแบรนด์ปีศาจแดงว่ายังคงมีอยู่ และอาจเป็นจุดที่คู่แข่งหลายทีมลืมไปแล้วว่านี่คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขณะที่ข้อมูลจากบทความของเดเลติกระบุว่าโอมาเบลาดานั้นอยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้มาก่อนที่ซิกิเบกิลิสไตและเฟรานโซเรโนจะเข้ามาด้วยซ้ำนะครับ โดยตัวบทความอ้างอิงว่าเป็นคำพูดของบุคลากรภายในสโมสรเรือใบสีฟ้าที่ให้ข้อมูลกับพวกเขา แต่ไม่มีการเปิดเผยชื่อเสียงเรียงนาม เนื่องจากจะได้ไม่กระทบต่องานปัจจุบันของแหล่งข่าวเอง พวกเขาระบุว่าภายในแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นรู้กันดีว่าทั้งซิกิเบกิลิสไตและเฟรานโซเรโนนั้นมีศักยภาพในการบริหารงานมากขนาดไหนทว่าพวกเขาก็มองเห็นตรงกันทั้งองค์กรว่า ถ้าจะหาคนที่ทดแทนทั้งสองคนนั้นได้ ก็มีแต่ชื่อของโอมาเบลาดาเท่านั้น ขณะที่อีกแหล่งข่าวที่ระบุว่ามาจากอดีตผู้บริหารระดับสูงของพรีเมียร์ลีกนิยามความเป็นโอมาเบลาดาเอาไว้ว่า เขาเป็นสายปฏิบัติการที่ดี และดำเนินการแบบสายขาว เป็นคนที่อาจไม่มี character เป็นจุดสนใจทว่าในด้านการประสานงานนั้น เขาคือคนที่รอบรู้ทุกรายละเอียดเชิงลึกจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดที่เล็กขนาดไหนก็ตาม นอกจากนั้นคือเขาเป็นคนใจเย็นมากในสถานการณ์ที่มีความกดดัน ไม่ได้แค่เชี่ยวชาญในเรื่องฟุตบอล แต่ประยุกต์ความเชี่ยวชาญด้านฟุตบอลควบคู่ไปกับความเข้าใจในด้านธุรกิจที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย ประวัติคร่าวๆของโอมาเบลาดาตามข้อมูลของเดเลติกระบุว่า เกิดในมหานครปารีสแต่มีพ่อกับแม่เป็นชาวโมร็อกโก ซึ่งพาเขาไปเติบโตต่อบนแผ่นดินแห่งเสรีภาพสหรัฐอเมริกา และย้ายมาปักหลักที่บาร์เซโลนาตอนที่โอมาเบลาดาอายุ 18 ปี ซึ่งเวลานั้นตัวของโอมาเบลาดา drop เรียนออกมาจากมหาวิทยาลัย ในการสัมภาษณ์ครั้งหนึ่งของโอมาเบลาดากับทาง EU Business School ในปี 2021 เขากล่าวว่า ประสบการณ์มหาวิทยาลัยครั้งแรกของผมเกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกา แต่ใช้เวลาแค่เพียง 6 เดือนเท่านั้น ผมเรียนปริญญาวิศวกรรมศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในรัฐแมสซาชูเซตส์แต่ถึงจุดหนึ่งคิดว่ามันไม่เหมาะกับผม ผมจึงตัดสินใจออกมาในช่วงกลางปีการศึกษา เพื่อเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง โดยความคิดตอนนั้นก็คือ ต้องการกลับยุโรป โอมาเบลาดาย้ายกลับมาบาร์เซโลนาสาเหตุสำคัญ 2 อย่างก็คือ เขาชอบกีฬาฟุตบอลและชอบสโมสรบาร์เซโลนาทว่าก่อนจะเอาตัวเองเข้ามาในวงการฟุตบอลได้นั้น เขาผ่านงานกับบริษัทคมนาคมในอิตาลีชื่อติสคาลีในฐานะผู้จัดการฝ่ายพัฒนาธุรกิจจุดเริ่มต้นของเขากับฟุตบอลก็มาจากงานตรงนั้นพอช่วงหนึ่งบาร์เซโลนาได้ทำการจ้าง CEO ของติสคาลีสาขาสเปน ให้ไปดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาด ซึ่งเขาตัดสินใจพาโอมาเบลาดาติดสอยห้อยตามไปด้วย ซึ่งจุดนี้โอมาเบลาดาเผยว่า ถ้าแค่บาร์เซโลนาเสนองาน โดยไม่ให้เงินเดือนกับผมผมก็รับอยู่แล้ว แต่โชคดีที่เวลานั้นเขาเสนอเงินค่าจ้างให้กับผมด้วย การใช้ชีวิตที่บาร์เซโลนานั่นเองที่ทำให้เขาได้เรียนรู้ภาษาคาตาลัน จนสามารถนำมาใช้พูดจาสื่อสารได้อย่างดีเยี่ยม ก็อยู่ที่บาร์เซโลนาจนถึงปี 2011 เพื่อเข้ามาอยู่ร่วมกับโปรเจกต์งานของแมนเชสเตอร์ซิตี้กับงานตำแหน่งแรกก็คือหัวหน้าแผนกธุรกิจระหว่างประเทศของสโมสร ซึ่งเวลานั้นบริบทของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังไม่ได้ยิ่งใหญ่อย่างในเวลานี้ โดยโอมาเบอร์ราดากล่าวว่าตอนผมมาถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้ครั้งแรกหลายแบรนด์ไม่มีความสนใจจะเปิดประตูต้อนรับเพื่อพูดคุยกับเราด้วยซ้ำซึ่งจุดนี้มันก็สะท้อนให้เห็นว่าเรือใบสีฟ้าในเวลานั้นเปรียบแล้วก็คือยังเป็นแค่เรือหางยาวไม่ใช่เรือยอชต์อย่างในทุกวันนี้และมันหมายความว่าโอมาเบอร์ราดาคือหนึ่งในคนที่สามารถพูดได้ว่าเขาอยู่และมีส่วนกับสโมสรแห่งนี้มาตั้งแต่ที่ยังไม่ใช่อาณาจักรอันเกรียงไกรอย่างปัจจุบัน จากนั้นภายใน1ปีเขาเลื่อนมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายหุ้นส่วนก่อนถูกเฟรานโซเลโนที่มาที่หลังแต่งตั้งไปเป็นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการของสโมสรซึ่งก็คือการขยับหน้าที่การงานให้สูงขึ้นจนวงในสโมสรยืนยันว่าถึงตรงนั้นสถานะของเขาก็ไม่ต่างอะไรกับมือขวาคนสำคัญของเฟรานโซเลโนเพราะหลายกิจการงานของสโมสรนั้นไม่สามารถจัดการได้ด้วยคนคนเดียวโอมาเบลดาจึงมักถูกมอบหมายงานสำคัญให้ไปจัดการอยู่บ่อยครั้งโดยเฉพาะงานด้านการเจรจาเรื่องในตลาดนักเตะแบบทุกรายละเอียดของดีลเช่นดีลเออร์ลิงฮาแลนด์ที่กล่าวไปแล้วหรือเช่นดีลอเมริกลาป็อกเมื่อตลาดหน้าหนาวปี 2018 ต่อมาก็ได้เข้าใกล้งานภาคส่วนฟุตบอลมากขึ้นเมื่อถูกขอให้รับตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการฟุตบอลในปี 2020 บทความของ The Athletic จบท่อนสุดท้ายด้วยการนำเอาคำพูดของบุคลากรคนหนึ่งภายในสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้มาจำกัดความของโอมาเบลดาว่าโอมารู้ดีถึงสิ่งที่เรียกว่าข้อจำกัดเขารู้ดีถึงข้อเสนอที่ดีที่สุดที่จะนำส่งได้ภายใต้บริบทความเป็นไปจริงๆของสโมสรในตอนนั้นๆหมายความว่าถ้าสมมติข้อเสนอที่ดีที่สุดของสโมสรในตอนนั้นยังไม่สามารถจะรั้งผู้เล่นเอาไว้ได้มันก็จะจบแค่นั้นไม่มีการทำอะไรเกินขอบเขตเพื่อจะรั้งนักเตะเอาไว้ให้ได้โดยข้อเสนอที่เกินความเป็นจริงของสโมสรในเวลานั้นอีกแน่นอนนั่นคือข้อมูลทั้งหมดเท่าที่พอจะมีเปิดเผยออกมาในตอนนี้ของโอมาเบลดาว่าที่ CEO คนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอย่างที่บอกกันนะครับว่าช่วงนี้ข่าวสารอะไรต่างๆของปีศาจแดงมีไม่มากและส่วนใหญ่ข่าวเกี่ยวกับตลาดนักเตะก็จะเป็นข่าววนๆซะส่วนมากรอบรั้วปีศาจแดงเช้านี้และหยิบเอาโมเมนต์ดีๆสำหรับใครที่คิดถึงไรอัน กิ๊กส์อดีตปีกพ่อมดเจ้าของสถิติลงสนามมากที่สุดตลอดกาลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาฝากกันโดยกิ๊กซี่ในวัย 50 ปีมีภาพข่าวกลับมาลงเล่นฟุตบอลการกุศลเคียงข้างกับตำนานนักเตะอย่างจิเบโตซินวาโรแบร์ต ปีแลและหลุยส์ฟิโก้ในอีเวนต์การกุศลที่อดีตนักฟุตบอลที่มีชื่อเสียงมาเตะบอลด้วยกันที่ประเทศฮ่องกงชื่ออีเวนต์ว่า World Football Master Cup 2024 ระหว่าง The Scholes Legends กับ Owen All Star โดยทีมตำนานของฝั่งพอสโคมีไรอัน กิ๊กส์สวมปลอกแขนกัปตันทีมและสามารถเอาชนะทีม Owen All Star ไปด้วยสกอร์ 5-2 ก็ถือว่าเป็นอีเวนต์แรกๆในรอบหลายปีมากนะครับที่ไรอัน กิ๊กส์กลับมาเล่นฟุตบอลปรากฏตัวออกสื่ออีกครั้งหลังเจอมรสุมชีวิตเรื่องคดีความต่างๆแต่เพิ่งเปื้องพัฒนาการออกมาได้ราวครึ่งปีแล้วจากนี้ก็น่าจะมีชีวิตใหม่ที่มีความสุขอีกครั้งในวัยเข้าเลข 5 ส่วนงานในวงการยังไม่ชัวร์ว่าเจ้าตัวยังสนใจอยู่อีกหรือไม่ปิดท้ายที่เรื่องราวอนาคตนั่นก็คือไคลูนี่ลูกชายของเวลูนี่ที่เล่นฟุตบอลในระดับยุวชนของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าตัวดูจะเป็นลูกไม้หล่นใต้ต้นของจริงนะครับพอล่าสุดมีการอัพภาพลง IG ระบุว่าตัวเองเพิ่งผ่านการพาทีมยุวชนของปีศาจแดงเอาชนะคู่อริอย่างลีดยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ 0 โดยตัวของเจ้าหนูไครูนี่ทำไป 2 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ซึ่งเท่ากับว่าซีซั่นนี้ของไครูนี่เขายิงไปแล้วทั้งสิ้น 10 ประตูกับ 8 แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด 9 เกม โดยปัจจุบันไครูนี่อายุ 14 ปีนะครับและเส้นทางอาชีพค่อนข้างจะมีการปูทางไว้บ้างแล้วเพราะย้อนไปตอนอายุ 12 ปีก็ได้เซ็นสัญญาเข้าสังกัดของแบรนด์กีฬาพูม่าและมีผลงานเมื่อฤดูกาลก่อนคือ 56 ประตูกับ 28 แอสซิสต์เรียกว่ามีแววจะเดือดไม่แพ้คนเป็นพ่อกันเลยทีเดียวครับ